เชื่อว่าหลายคนจากหลากหลายวงการครับต่างใช้ AI เพื่อช่วยการทำงานในชีวิตประจำวันเพราะนี่ก็ใช้เหมือนกัน แต่ว่า AI ในปัจจุบันทำได้แค่การรอรับคำสั่งจากเราในการป้อน prompt เข้าไป หรือว่าอาจจะเป็นการสั่งงานด้วยเสียง แต่ว่า Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Copilot ในปีนี้จะได้รับการอัปเกรดความสามารถใหม่ยกเครื่องทั้งหมด และให้ AI สามารถช่วยงานเราได้ชนิดที่รู้ใจ จนต้องตั้งคำถามครับว่าเลขาส่วนตัวยังจำเป็นอยู่หรือเปล่า ในงาน Microsoft Ignite สองพันยี่สิบห้า หรือว่างานประชุมซอฟต์แวร์ประจำปีของทาง Microsoft ครับ เขาได้เปิดตัวฟีเจอร์ต่างๆสำหรับลูกค้าทั่วไป รวมถึงลูกค้าองค์กร โดยมีไฮไลท์หลัก สาม ด้านด้วยกัน อย่างแรกก็คือ Work IQ ซึ่งเป็น AI เบื้องหลังอัจฉริยะที่ช่วยให้ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Copilot รู้จักตัวคุณ งานของคุณ และบริษัทของคุณอย่างละเอียดรอบด้านครับ สอง ก็คือ Agent ใน Word Excel รวมถึง PowerPoint ในการแชทครับ ซึ่งมาพร้อมความสามารถแบบ Agent Mode ในแอป Office ซึ่งช่วยให้เราสามารถทำงานร่วมกับ Copilot อย่างต่อเนื่องได้ เพื่อช่วยสร้างเอกสาร Office Spreadsheet และงานนำเสนอที่มีคุณภาพสูงนั่นเอง และต่อมาก็คือ Agent สามร้อยหกสิบห้า ครับ ก็เปรียบเหมือนเป็นหัวหน้าของ Agent AI หรือว่าเป็น Control Plane ที่ให้ผู้ใช้สามารถจัดการและรักษาความปลอดภัยของ Agent AI ต่างๆ ได้มากขึ้น ที่ผ่านมาครับ AI หรือแม้แต่ Agent AI ที่เชี่ยวชาญงานเฉพาะทางมากกว่า AI ทั่วไป ก็ยังต้องใช้การลงทุนและเวลาในการเรียนรู้งานขององค์กรที่เอาระบบไปใช้ และการจะปรับแต่งให้เหมาะกับแต่ละคนในองค์กรนี่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ ด้วยเหตุนี้ครับ Work IQ ที่เปิดตัวใหม่ของ Microsoft จะทำหน้าที่เป็น layer ซ้อนเข้าไปอยู่เบื้องหลังของ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Copilot และ Agent อีกทีหนึ่งซึ่งช่วยให้ Copilot เข้าใจตัวตน งานของผู้ใช้ และบริษัทที่ผู้ใช้ทำงานอยู่ได้มากขึ้น โดยมีกระบวนการเรียนรู้ สาม อย่างด้วยกัน ก็คือ อย่างแรกก็คือข้อมูลงานความรู้ต่างๆ ในอีเมล ไฟล์ การประชุม และแชทเพื่อรวบรวมเอาไปวิเคราะห์วิธีการทำงานของผู้ใช้ อย่างต่อมาก็คือหน่วยความทรงจำหรือว่า Memory Work IQ จะเรียนรู้สไตล์การทำงาน ความชอบ อุปนิสัย รวมถึง Workflow หรือว่ากระบวนการทำงานของผู้ใช้ รูปแบบการทำงานและความสัมพันธ์เฉพาะตัว รวมถึงเข้าใจ Hierarchy หรือลำดับชั้นการทำงาน ใครเป็นหัวหน้า ใครเป็นลูกน้องของเราในองค์กรได้ด้วย และอย่างสุดท้ายอย่างที่ สาม ครับ คือการอนุมาน ซึ่งเอาข้อมูลงานและความทรงจำที่พูดทั้งหมดนี้ ผสมผสานเข้าไปเพื่อสร้างคำแนะนำหรือว่าทายใจเราว่าจะทำอะไรเป็นขั้นตอนต่อไปในแพลตฟอร์ม Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Copilot ครับ หรือว่าถ้าพูดง่ายๆครับก็คือเรากำลังจะได้เด็กเกาะเบาะแต่เป็นการเกาะเบาะในทางที่ดี คอยดูแล้วก็สังเกตการทำงานของเราบนแพลตฟอร์ม Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Copilot ไม่ว่าจะเป็นแอปทำงานอย่าง Word หรือว่าอีเมลอย่าง Outlook ตลอดจนการประชุมผ่าน Teams และเมื่อทั้งหมดนี้รวมกันครับ ทาง Microsoft เชื่อว่า Work IQ จะสามารถนำข้อมูลทั้งหมดไปทำนายเส้นทางการสร้างธุรกิจที่ดีขึ้น หรือช่วยยกระดับการทำงานขององค์กรลูกค้าให้ดีขึ้นได้นั่นเองครับ นอกจากเรื่องของการแนะนำระบบใหม่อย่าง Work IQ แล้วครับ ผู้ใช้ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า หกสิบห้า Copilot ยังสามารถเลือกระหว่างโมเดล AI ที่ช่วยทำงานได้ทั้งของ Anthropic หรือว่าจะเป็น OpenAI ก็ทำได้เหมือนกัน รวมถึงสามารถพูดคุยกับ Copilot ได้เหมือนเพื่อนร่วมงานนะครับ feel คุยคนเดียวด้วยเสียงของเราเอง ซึ่งตัวอย่างนั้นรองรับภาษาอังกฤษเท่านั้นในปัจจุบัน และจะเริ่มใช้งานจริงได้ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ครับ และด้วยความที่ทุกวันนี้ครับโมเดล AI มันเกิดขึ้นมาสารพัดมากๆ จนมีการคาดการณ์ว่าจะเกิด Agent AI ทั่วโลกกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านตัว ทาง Microsoft เลยเปิดตัว Agent สามร้อยหกสิบห้า เหมือนเป็นลูกพี่ของ Agent AI ทั้งหมดที่เราใช้ในองค์กรอีกทีหนึ่ง โดย Agent สามร้อยหกสิบห้า จะประกอบไปด้วยความสามารถหลัก ห้า ด้านด้วยกันครับ ก็คือ หนึ่ง Registry ครับ ซึ่งทำหน้าที่เป็นหน่วยกลางในการดู Agent AI ทั้งหมดในองค์กร สอง ครับ คือ Access Control เพื่อจัดการ Agent AI และจำกัดการเข้าถึงเฉพาะข้อมูล หรืออุปกรณ์ที่จำเป็นในการทำงานเท่านั้นไม่ได้เข้าถึงแบบมั่วซั่วไปหมด สาม คือ Visualization หรือว่าเป็นผังกลางหรือ Dashboard ที่รวบรวมการทำงานวิเคราะห์ขั้นสูง เพื่อดูความเชื่อมโยงระหว่าง Agent AI บุคลากร และข้อมูลที่ใช้ รวมถึงตรวจสอบพฤติกรรมและประสิทธิภาพของ Agent AI ในเวลาจริงได้ ข้อ สี่ ครับ คือ Interoperability หรือว่าความสามารถในการปฏิบัติการร่วมกัน เพื่อจัดเตรียมแอปและข้อมูลให้กับ Agent AI ในองค์กร เพื่อทำให้ Workflow การทำงานร่วมกัน ระหว่างมนุษย์กับ Agent AI ง่ายมากขึ้น และอย่างสุดท้ายครับคือ Security เพื่อช่วยปกป้อง Agent AI จากภัยคุกคามและช่องโหว่ตรวจจับสอบสวนและแก้ไขการโจมตีทางไซเบอร์ ที่มุ่งเป้าไปยัง Agent AI ได้ครับ โดยความสามารถทั้งหมดที่กล่าวมาครับจะสามารถเริ่มใช้งานได้ภายในเดือนธันวาคมนี้ ทั้งสำหรับลูกค้าองค์กรและลูกค้าทั่วไป